สวัสดีม.4/1 นะครับ เรียกว่าวันนี้เนี่ย ห้องเราเป็นห้องแรกเลยนะครับ ที่จะได้ทำแบบทดสอบจบบทที่1นะครับ แล้วก็เนี่ยในสัปดาห์หน้าก็จะเป็นห้องแรกอีกเช่นกันนะฮะที่จะได้ทำเรียกว่าขึ้นบทที่2เป็นห้องแรกนะครับ เรามาดูข้อสอบมาเลยดีกว่านะฮะ โอ้โห ออกไปออกมาไม่คิดว่าจะได้เยอะข้อขนาดนี้นะ แต่ว่าก็ยุบยิบอะทำเรื่อยๆ ไม่มีอะไรให้ทำยากๆนะฮะ นะฮะภาพขึ้นหรือยังนี่ โอเค มีทั้งหมด 8 part นะ 8 part แต่ว่าก็ไม่ได้แต่ละ part ก็จะไม่ได้ยากอะไร จะมีความยากที่อาจจะต้องเป็นคำตอบที่ต้องพิมพ์นะครับ ซ่อนอยู่ในแต่ละ part นะครับ เรามาเริ่มกันที่ part ที่1กันเลย อันนี้เรียกว่าเป็นคำศัพท์ เป็น part คำศัพท์แล้วกันนะครับ ดูให้ดีว่าในแต่ละข้อเนี่ยควรจะใช้คำว่าอะไรดี อันนี้ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องดูว่า เอ้ย จะเติม s ไม่เติม s เป็น don't เป็น doesn't อะไร ไม่ อันนี้ไม่นะครับ อย่างเช่นคำแรกนะฮะ เราจะเห็นข้อแรกเนี่ยจะเห็นคำว่า DVD อยู่ตรงนี้ a lot of DVD เราก็ต้องมาเลือกคำเนี่ย ให้สอดคล้องกับคำที่เราจะต้องเติมลงไปเนาะ เฮ้ย มันจะ play หรือมันจะ watch ดีนะ มันจะเป็น DVD เนี่ย อ๋อ มันเป็น I ก็ต้องใช้ watch ที่ไม่เติม s เติม es สิอะไรอย่างนี้นะครับ เฮ้ย coffee เนาะ เป็นคำว่า drink สิ อะไรอย่างนี้นะครับ เลือกไปเรื่อยๆ อันนี้ อันนี้มั่วนะ อย่าเชื่อนะ แต่สองข้อแรกอะไม่มั่ว เดี๋ยวจะต้องเลือกให้ถูกนะครับ อย่าเลือกตาม แต่สองข้อแรกอะถูก ต้องเลือกให้ครบ จะได้กด next ไปต่อได้นะครับ ใน part นี้แหละ part ที่2นะครับ จะเริ่มมีในเรื่องของ don't doesn't คำกริยาที่เติม es เติม s เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ ที่เห็นอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ จะเห็นว่าในแต่ละข้อเนี่ยจะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบมาอยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าถ้าเป็นเครื่องหมายบวก หมายความว่าเป็นประโยคบอกเล่าเนาะ ถ้าเป็นเครื่องหมายลบเนี่ยก็จะเป็นประโยคปฏิเสธนะฮะ แสดงว่าเราต้องเติม don't เติม doesn't ลงไปในช่องว่างนะครับ ตอนแรกในส่วนนี้ว่าจะให้พิมพ์เองนะ แต่แบบออกแบบไปออกแบบมานี่จบลงที่เป็น choice ก็ได้ choice จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ดูให้ดีนะครับ แต่ละข้อ เดี๋ยวไปแอบ มันจะมีตัว A ตัว B ตัว C ตัว D เนี่ยกำกับ อยู่ในแต่ละข้อตรงนี้เนาะ โหไม่อยาก เริ่มไม่อยากให้สลับกันแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเอาแอบกลับไปแก้ดีกว่า เดี๋ยวแอบกลับไปแก้นะครับ อันนี้มองเห็นหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวกลับไปแก้ดีกว่านะฮะ เพิ่งเห็นว่ามันเป็น BCA นะครับ ครูไปกดสับ choice กันไว้ เดี๋ยวก่อนจะส่งข้อสอบให้เรา เดี๋ยวสับคืนให้มันเป็น ABC ดีกว่า อันนี้ก็จะโหดโหดเกินไปนะครับ แต่ว่าก็ดูให้ดีนะครับ A B C เนาะ เหมือนเป็นข้อ 1 2 3 ในแต่ละข้อเนี่ย อย่างเช่นอันแรกบอกว่า I love music ฉันชอบเสียงเพลง not pop music แต่ไม่ใช่เพลงป๊อปนะ I นี่ เซตนี้ทั้งเซตเลยจะเป็นคำว่า listen หมดเลยนะครับ I และมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้ แสดงว่าช่อง A เนี่ย เราก็ต้องมาดูที่ตัว A I จะ don't หรือจะ does ดี จะ don't หรือจะ doesn't ดีI ก็ต้องเป็น don't อย่างนี้นะครับ มาดูที่ข้อ B กันบ้าง I hate it ฉันเกลียดมัน ฉันเกลียดเพลงป๊อปนั่นเอง B บอกว่า I ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด to Mozart Beethoven โอ้โห ชอบฟังเพลงแบบ Mozart Beethoven แบบเพลง classical เลย People like that และพวกนักแต่งเพลง ประมาณนั้นนะครับ ข้อนี้นะครับ I คำที่หายไปเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกก็ต้องเป็น listen เอ้ยแต่ช่องตัว B นี้จะเป็น listen เติม s หรือไม่เติม s ดีก็ต้องมาดูที่ประธานเนาะประธานเป็น I เฉยๆก็ต้องเป็น listen เฉยๆนะครับ มาดูที่ข้อ C กันบ้าง My mom คุณแม่ของฉันเนี่ย เจอเครื่องหมายบวกครับแสดงว่าเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดาไม่ได้เป็นปฏิเสธเนาะ My mom เป็นประธานคนเดียวก็ต้องเลือก listen ที่เติม s อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปปรับคืนให้เป็น ABC ธรรมดาดีกว่าเนาะนะครับ ข้ออื่นๆก็เหมือนกันนะครับ แต่ละข้อ แต่ละเซตเนี่ยจะมีคำมาให้ แล้วจะมี A B C D ที่แบบให้เราเนี่ย กดเข้าไปทำให้ถูกต้องเลือกคำให้ถูกต้องกับประธาน นั่นเองครับ ดูดีๆ แต่ละคำจะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบนะครับ นั่นหมายถึงประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ ต้องเป็น don't เป็น doesn't ขึ้นอยู่กับประธานนั่นเอง เซตที่ 2 เป็นคำว่า watch นะครับ และเซตที่ 3 เป็นคำว่า like นะครับ มีทั้ง like like เติม s แล้วก็ don't like doesn't like มาให้หมดเลยนะครับ นี่คือ part ที่ 3 นะครับ part ที่ 4 นะครับ เป็นเรื่องของ adverb of frequency ครับ เป็นเรื่องของคำที่เราจะ ต้องสลับ เป็นคำสลับสลับมาให้ เราต้องสลับ ให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง นะครับ สิ่งที่อย่าลืม อย่าลืมจุด full stop นะ เวลาพิมพ์เนี่ย ดูให้ดีว่า ประโยคนี้เป็น verb ธรรมดา adverb of frequency จะต้องอยู่หน้า verb นะ และถ้าอันนี้เป็น verb to be adverb of frequency มันจะต้องอยู่ หน้า verb to be อะไรอย่างนี้ นี่ครูพูดสลับกันไหมเนี่ยไม่ใช่ อยู่หลัง verb to be อะไรอย่างนี้นะครับอย่างเช่นข้อนี้ เนาะเราก็ต้องดู อ๋อ ซูซานนะ ซูซาน ซูซานเนี่ยนะครับ always goes to the park on Sunday ตึ๊ดพิมพ์เสร็จก็ต้องมีจุด full stop นะครับ จุด full stop มันจะอยู่ติดกับคำสุดท้ายนะครับ และก็ไม่ต้องกดเว้นวรรคต่อนะ คนที่ทำผิดคือแบบว่าชอบพิมพ์แล้วกดเว้นวรรคต่ออีกทีนึงตึ้งอะไรอย่างเงี้ยทำให้มีช่องว่างอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยทำให้มีช่องว่างอยู่ตอนพิมพ์เสร็จอะ แล้วมันอาจจะแบบว่าทำให้ผิดได้นะ ไม่ต้องมีเว้นวรรคเช็คดีๆนะครับ อะไรอย่างนี้ นะครับ ในส่วนของข้อนี้นะครับ มีใครอยากจะแอบแคปไหมนี่พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกหรือเปล่าเนี่ย นะครับ โอเค อันนี้เป็นเรื่องที่ เรียนไปเมื่อคาบที่แล้วเลย เป็นเรื่องของWH question เนาะ who what where when why how นะครับ ก็เลือก choice ให้ถูก อย่างเช่นข้อแรกเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด is your name I name is Joe ก็ต้องเป็น what is your name อะไรอย่างนี้นะครับ ดูให้ออก ขอคลิก choice แรกหมดทุกข้อแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะ มันจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ คำว่า when กับคำว่า what time what time จะบอกเป็นเวลาเป็นตัวเลขบนนาฬิกา แต่ถ้า when จะบอกเป็นช่วงเวลาตอนเช้า ตอนบ่ายนะ วันนู้นวันนี้วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ข้อนี้เป็นการเลือก do กับ does นะครับ ให้ตรงในแต่ละข้อ จริงๆ ถ้าใน workbook ของเราเนี่ย การเติม do เติม does อาจจะไม่ยาก ครูมาเพิ่มความยากให้มันตรงนี้ครับ ตรง choice มันจะมีทั้ง do does แบบตัวพิมพ์เล็ก และ do does แบบตัวพิมพ์ใหญ่ นั่นหมายความว่าไอ้ตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยต้องเป็นคำขึ้นต้นของประโยคคำถามนะครับ ก็ดูให้ดีจะต้องเติมพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ อย่างเช่นข้อที่1อ่ะ yes I do อ่ะข้อ1เนี่ย หลัง yes I do เนี่ยหลังคำว่า I ก็ต้องเป็น do ตัวพิมพ์เล็ก อะไรอย่างนี้หรือจะมาดูในข้อที่ 5อย่างเงี้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด you like your job มันเป็นขึ้นต้นประโยคมีคำว่า you อย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นข้อ 5 ก็ต้องเป็น do ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับ ดูให้ดีเนาะ เดี๋ยวข้ออื่นขอคลิกมั่วนะครับ part ต่อไป part ที่ 7 part เกือบสุดท้าย อันนี้เป็นการเรียกว่าเลือกคำตอบให้สอดคล้องกับประโยคคำถามที่โจทย์ให้มานะครับ อะไรอย่างนี้ถาม where ก็ต้องตอบเป็นสถานที่ใช่ไหม Where do you buy your clothes? คุณไปซื้อเสื้อผ้าของคุณที่ไหน นี่ at the at ที่แปลว่า at local shop at แปลว่าที่ local shop แปลว่าร้านแถวบ้าน in town ในเมืองนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ถาม what time ก็ต้องตอบเป็นเวลา อะไรอย่างนี้ ถาม what time ก็ต้องตอบเป็นเวลาที่เป็นตัวเลข อะไรอย่างนี้ ถาม when ก็ต้องตอบเป็นช่วงเวลาอะไรอย่างนี้ What kind of music do you like? When do you study เห็นไหมมีทั้ง what time มีทั้ง when เลยนะครับ ลองไปตอบกันดู ไปลองทำผิดกันบ้างไม่เป็นไร และ part สุดท้ายมาถึงแล้ว อย่างที่บอกจะมีคำตอบมาให้ ให้สร้างประโยคคำถาม ให้สอดคล้องกับประโยคคำตอบที่มาเป็นโจทย์นะครับ จะเฉลยสักหนึ่งข้อหรือสองข้อดี เฉลยสักสองข้อแล้วกัน แต่ไม่เฉลยเต็มที่ เอาข้อหนึ่งหรือข้อสองดีนะ ข้อหนึ่ง I like sci-fi movie ฉันชอบหนังไซไฟคำตอบที่ควรจะมาเป็นประโยคคำถามนะครับ ที่เราจะต้องพิมพ์ลงไปเนี่ย ควรจะเป็นถามว่าคุณชอบหนังประเภทอะไรเนาะนะครับ What kind of ที่เหลือ ลองพิมพ์ดูเองนะครับข้อนี้ best friend my best friend is Sean best friend ของฉันชื่อชอนนะครับก็จะต้องถามว่าเพื่อนสนิทของคุณคือใครนะครับ Who is your best friend ใช่ปะทีนี้นะครับ เวลาพิมพ์เครื่องหมาย เวลาพิมพ์ประโยค เวลาพิมพ์ประโยคคำถามมันก็จะจบด้วยเครื่องหมาย question mark นะครับ พิมพ์เครื่องหมาย question mark ติดไปเลยเนาะแบบนี้นะครับ ถ้าในสมุดเนี่ยเขียนมาเราอยากจะเว้นก็เว้นได้แต่ในสมุดมันดูไม่ออกหรอก แต่อันนี้มันจะล็อกมาแล้วว่าต้องพิมพ์ติดนะ แล้วก็พิมพ์เสร็จแล้ว ไม่ต้องเว้นวรรคหนึ่งทีนะครับ ให้มันจบไปเลยนะครับ ใครที่ใช้คอมทำก็มาเช็คตรงนี้ได้นะครับ ใครที่ใช้มือถือทำก็ดูดีๆนะครับ และก็ 2ข้อสุดท้าย อันนี้นะครับ จะเห็นว่าคำตอบตอบมาว่า yes ทั้ง2ข้อเลย มี yes I do กับ yes she does แสดงว่า2ข้อนี้เป็น yes no question จะขึ้นต้นด้วย do หรือขึ้นต้นด้วย does ถามถึงใครดูในโจทย์ให้ดีนะครับ ข้อนี้เนี่ยถามไอ้ตอบ I มาแล้วแสดงว่าถาม you และข้อนี้นะครับ มีเป็นชื่อเบกกี้มาแล้ว ตอบว่า yes she does ด้วย เราควรจะใช้คำไหนเริ่มต้น เอาชื่อคนไปใส่ตรงไหนของประโยคนะครับ ดูจากแบบฝึกหัดที่เราทำไปเมื่อวานเนาะ เดี๋ยวครูขอแก้ข้อสอบแป๊บหนึ่ง ไม่ต้องจะได้ไม่ต้องสลับให้มันงงๆกันเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด choice เห็น choice ใน part แรกไหมฮะ ในมือถือใช้เลื่อน cursor ดูให้ดีๆนะ ใช้ cursor ดูดีๆ มันอาจจะมี choice ซ่อนอยู่ข้างล่างก็ได้ ลองใช้นิ้วลากดูดีๆว่ามันมีเห็น choice ครบแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้อง shuffle นี่ก็บ้าสับ choice จริงๆครูเนี่ย answer key แก้ตรงนี้นิดนึงแก้ตรงนี้นิดนึง โอเค น่าจะพร้อมแล้วแหละ save เรียบร้อย ข้อสอบคิดว่าไม่น่ามี bug นะ อุ๊ยถ้าเจอ bug ทักมาบอกได้ เจอ bug คือแบบว่าเจอข้อผิดพลาดเหมือนแบบว่าพิมพ์ถูกแล้วหรือตอบถูกแล้วแต่มันขึ้นผิดอะแต่เมื่อคืนลองทำดูก็ได้เต็มแล้วนะ แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าพวกจุดพวกเครื่องหมายต่างๆอะระหว่างระบบในคอมระบบ Android ระบบ iOS อะมันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับ โอเค ถ้ามีปัญหาอะไรทักมาบอกได้นะ แคปมาให้เห็นเลยว่าข้อนี้ถูก ข้อนี้ผิด ข้อนี้ไม่ควรจะผิด แต่ทำไมมันผิดอะไรอย่างนี้นะครับ บอกมาได้จะได้ไปแก้ตรงการ setting นะครับ โอเค ลืมแคปหน้าจอไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณไปแคปในวิดีโอได้ เดี๋ยวส่งข้อสอบให้2ที่นะครับ ที่แรกคือในกลุ่ม LINE นะฮะ มันจะมี 45 ข้อเนาะ หาร 3 เหลือ 15 คะแนนนะครับ ส่งให้แล้วในกลุ่ม LINE แล้วก็ในแชทนี้นะครับ ว่างๆมาทำซ้ำได้ในคาบแรกในคาบนี้เรียกว่าอาจจะลองทำดูนะครับทำแบบ run through หรือ fast run ดูก่อนนะครับผิดถูกลองดูว่าได้รอบแรกจะได้กี่คะแนนนะครับแล้วก็ถ้าว่างๆเลิกเรียนหรือพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะครับโหเดี๋ยวเชื่อว่างานวิชาอื่นมาเต็มแน่นอนนะครับถ้าว่างๆก็มาทำได้นะครับวันนี้เดี๋ยวขอกดปุ่มเช็คชื่อก่อน โอเคครับเวลาที่เหลือประมาณครึ่งชั่วโมงลองไปกดทำดูนะครับว่าจะได้กี่คะแนนเดี๋ยวจะลองส่องดูแล้วก็เดี๋ยวจะ standby กับการรอฟังดูนะครับว่าข้อไหนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าโอเคครับถ้าพร้อมแล้ว ออกไปทำกันได้เลยครับเช็คชื่อเรียบร้อยครับ โอเค